วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโรคที่ชื่อว่าวัณโรค นะครับ ในหัวข้อ โภชนะเภสัช กับการบำบัด โรคที่ชื่อว่าวัณโรคนะครับ โรควัณโรคเนี่ยนะครับ เป็นโรคที่เรารู้จักกันนะครับ แล้วก็เป็นกันมาหลายคนเหมือนกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะแตกต่างกับโรคที่เขาเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี เพราะวัณโรคนั้นไม่ใช่โรค เอ็น ซี ดี โรคที่เกิดจากเชื้อโรค ซึ่งเป็นตัวแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับ เรามาดูหัวข้อนะครับว่าวัณโรคเนี่ย มันเกิดจากอะไร แล้วสาเหตุจากอะไรครับ วัณโรคเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่ง นะครับ หรือเราเรียกว่าเชื้อไมโครแบคทีเรียม นะครับ เชื้อไมโครแบคทีเรียมตัวนี้นะครับ ในวัณโรคโดยทั่วๆไปเนี่ย บางคนอาจจะเรียกว่าวัณโรค บางคนอาจจะเรียกว่าวัณโรคปอดก็ได้นะครับ ชื่อเป็นทางการสากลเขาเลยใช้ตั้งชื่อว่า tuberculosis หรือ pulmonary tuberculosis หรือ ที บี นะครับ โรควัณโรค ที บี เนี่ยนะครับ มันเริ่มต้นจากปอด บางคนก็เรียกว่าวัณโรคปอด โดยผู้ที่เป็นนะครับ เขาได้รับการติดเชื้อมานะครับ เชื้อเข้ามาคือเชื้อวัณโรคเนี่ยนะครับ เชื้อวัณโรคที่ติดมาเนี่ยนะครับ อาจจะแสดงหรือไม่แสดงอีกเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขาแสดงออกมาได้เนี่ย ก็คือ ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกัน อันนี้เป็นหัวใจสำคัญ เพราะฉะนั้นเราจะเป็น วัณโรค แสดงออกมาหรือไม่แสดงมันขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งจำเป็นมาก เพราะฉะนั้นพอคนคนหนึ่งติดเชื้อวัณโรคนะครับ พอเขาติดเชื้อวัณโรค แล้วเขาภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่ดี มันจะแสดงออกมาทันทีเลยในร่างกายของเขานะ แสดงออกมาไม่ว่าจะไอจามหรือพูดหรือถมลายพวกเนี้ยมันจะเชื่อมจะออกมาทางอากาศ แล้วก็จะติดกับอีกผู้หนึ่ง ถ้าเกิดเราไปได้ไปพูดคุยกับผู้ที่เป็นวัณโรคนะครับ บอกได้เลยว่าเราจะติดเขา แต่มันไม่ใช่ว่าพูดปุ๊บทันทีปั๊บติดปั๊บ ไม่ใช่ครับ มันเกิดการพูดซ้ำๆอยู่กันระยะหนึ่ง ระยะเป็นเวลาช่วงระยะหนึ่งนะครับ แล้ว ตัวเชื้อโรคมันจะฟุ้งออกมาทางอากาศ ก็จะแพร่กระจายเข้าไปที่ปอด นะครับ เราถึงเรียกว่าวัณโรคปอดนะครับ พอมันแพร่กระจายไปที่ปอด เราก็ได้รับเชื้อเข้าไปแล้ว แต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของเรา จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีพอไหม ถ้าร่างกายของเราเนี่ยภูมิคุ้มกันที่ดี มันจะไม่แสดง มันจะไม่แสดง มันจะไม่ วิ่งไปที่ไหนนะครับ และมันก็จะไม่มี ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็น แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับภูมิเรา เพราะฉะนั้นทำอย่างไรไม่ให้ภูมิเราตก ทำอย่างไรให้ร่างกายเราแข็งแรง มีภูมิต้านทานอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยไม่ติดเชื้อ แล้วก็เชื้อของเราที่เป็น สมมติถ้าผู้ที่เป็นแล้วเนี่ยจะไม่ไปแพร่ให้กับคนอื่นได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้น เขาจึงมีคำหนึ่งเรียกเออบางคนเป็นวัณโรคแฝงนะยังไม่เป็นนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยนอกจากเป็นวัณโรคที่ปอดแล้ว เชื้อแบคทีเรียมันยังสามารถลุกลามไปอวัยวะอื่นได้นะครับไปทางต่อมน้ำเหลือง ประมาณนั้นนะครับวิ่งไปทางต่อมน้ำเหลืองบ้างนะครับไปทางเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะครับเนื้อเยื่อที่กระเพาะเนื้อเยื่อที่ลำไส้นะครับเนื้อเยื่อตาม ตอบตับไตของเรานั่นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ เราต้องเข้าใจนะครับเพราะนั้นบางคนอยู่ดีๆทำไมเป็นวัณโรคปอดแล้วมันทำไมไปที่อื่นด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วมันเริ่มจากปอดก่อนโอเคไหมนะครับนั้นผู้ที่จะเป็นวัณโรค แล้วเห็นชัดๆแล้วเป็นง่ายส่วนใหญ่แล้วก็ขึ้นจากคนคนนั้นเนี่ยมีโรคอื่นมาก่อนหรือเปล่า นะครับที่เห็นชัดๆคือผู้ที่เป็นโรค เอช ไอ วี นะครับก็จะเป็นมากหนึ่งในสามเลยแสดงว่า เอช ไอ วี เนี่ยก็คือเป็นเชื้อหนึ่งซึ่ง ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยภูมิตก นะเพราะภูมิเราตกเราไม่สามารถสร้างภูมิได้เชื้อเนี่ยมันก็กดภูมิเราสู้กับภูมิเราภูมิเราสู้มันไม่ได้เมื่อเราไปได้ติดเชื้อตัวแบคทีเรียของ ที บี มันก็ทำให้เกิดติดเชื้อไปด้วยเลยกลายเป็นสองโรคเลยอันนี้คือสิ่งที่ที่เราเจอกันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้ที่เป็นเชื้อวัณโรคเนี่ยแล้วเป็นมากๆโดยที่ ไม่ได้ไปดูแล ปัญหาคืออะไรครับมันจะเรื้อรังไปเรื่อยแล้วมีโอกาสเสียชีวิตได้นะครับตอนนี้เรามาดูเรามาดู ว่า วัณโรคเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่ชนิดนะครับ วัณโรคเนี่ย โดยทั่วๆไปตามหลักสากลเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกัน นะครับ หนึ่งก็คือวัณโรคปอดอันนี้คือหมายถึงว่า ผู้ที่เป็นวัณโรคปอดก็คือผู้ที่เขาได้รับเชื้อเข้าที่สู่ปอดของเขานะครับแต่จะแฝงหรือไม่แฝงอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเขาภูมิตก ปั๊บมันจะแสดงออกมาอันดับแรกสิ่งที่แสดงมาคือเขาจะมีอาการ ไอหรือจามการไอนี่คือไอนานๆหลายสัปดาห์ไม่หายสักทีนะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาเรื่องไอหรือจามตรงเนี้ยต้องรีบไปหาแพทย์โดยด่วนเลยนะครับพอไปหาแพทย์แล้วเนี่ยก็จะมีทำการตรวจก็จะรู้ว่า คุณเนี่ยมีเชื้อแบคทีเรีย ที บี อยู่หรือเปล่านะครับและถ้าเกิดเราเป็นแล้วเราไม่รู้ตัวนะครับเราก็ไปไอใส่คนอื่นเข้านะครับคุยกันนานๆนะติดเชื้อคนอื่นได้ทีนี้ถ้าเกิดคนที่เป็นนานๆเนี่ยก็จะมีการเจ็บหน้าอกด้วยนะอ่าเป็นถึงขนาดว่าไอเป็นเลือดนะครับบางคนไอเป็นเลือดสิ่งสำคัญคือจะผอม นะครับน้ำหนักจะลดกินอาหารไม่ค่อยได้จะเหนื่อยล้ามีไข้นะครับแล้วก็มีเหงื่อออกตอนคืนอันนี้คือผู้ที่เป็นวัณโรคปอด นะครับต่อไปวัณโรคนอกปอด วัณโรคนอกปอดก็คือ ผู้ที่เป็น วัณโรคแต่ไม่ได้อยู่ นะครับ เนื่องจาก มันสามารถแพร่ เชื้อเนี่ยไปสู่อวัยวะอื่นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงสามารถเป็นวัณโรคที่นอกปอดได้นะว่ามันจะแพร่ไปที่ต่อมเหลืองกระดูก นะครับ ตับไต เนื้อเยื่อต่างๆนะครับ กระดูกไขสันหลังนะครับ สมองได้หมดนะครับ ซึ่งอาการพวกนี้ ก็จะมีอาการที่ แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เห็นชัดๆคือจะมีอาการบวมกับอาการปวด อาการทางระบบประสาทอาการอื่นนะครับ อันนี้คือจะเป็นเฉพาะที่ของผู้ที่เป็นวัณโรคนอกปอดนะครับ สาม ก็คือวัณโรคดื้อยา อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นหนักเป็นนาน วัณโรคดื้อยาส่วนใหญ่แล้วก็คือมาจากสายพันธุ์ของโรคตัวโรคโรคเอ็มตรงนี้นะครับ แล้วก็ประเภทหนึ่งก็คือมีโรคแทรกเพิ่มอยู่แล้วจึงทำให้เกิดอาการดื้อยา ดื้อยานะครับ ดื้อยาวัณโรคปอดที่คุณหมอให้ นะครับ ไม่ไม่สามารถใช้ยาตัวเดิมได้ละ ต้องต้องไปใช้ยาเพิ่มขึ้นมา โดยเฉพาะเป็นยาฉีด อันนั้นส่วนใหญ่แล้วคนที่ดื้อยาก็คือจะดื้อยาในในกลุ่มพวกเอ่อไอโซโนอาซีน หรือ ไลเฟมพิซิน สองตัวเนี้ยจะเป็นยาพื้นฐานของคนที่เป็นเป็นวัณโรคปอด แล้ว เกิดการดื้อยารักษาไม่หายนะครับ รักษายาวขึ้นไม่หาย คุณหมอต้องเปลี่ยนยาเป็นยาที่ฉีดที่แรงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว อะมิคาซิน นะครับ คานาไมซิน หรือคาพีไมซิน พวกเนี้ยจะเป็นยาที่ฉีดเข้าไปแล้ว มันรุนแรงขึ้น เพื่อไปต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรีย ที บี ตัวเนี้ยนะครับ พวกนี้จะทำการรุนแรงและมีผลข้างเคียงด้วย สิ่งสำคัญคือผู้ที่เป็นวัณโรคดื้อยาจะมีอาการที่ รุนแรงขึ้น ไอมากขึ้น เจ็บมากขึ้น แน่นมากขึ้น เหนื่อยล้ามากขึ้น น้ำหนักลดกินอะไรไม่ค่อยได้ ผอมซูบซีดเลย นะครับ จนบางคนดูหน้าตาเหมือนเป็นดีซ่าเลยนะครับ อันนี้คือ สามประเภทของวัณโรค นอกจากนั้นแล้วนะครับ บางที่นะครับ หรือบาง แต่ละที่เนี่ยเขาก็อาจจะ จำแนกประเภทอื่นขึ้นมาได้อีก อย่างเช่น จำแนกตามสถานะ อย่างเช่นคนที่เขาเป็น เอช ไอ วี เสร็จแล้วก็มีโรคแบคทีเรียตรงเนี้ยแทรกเข้ามาแบคทีเรีย ที บี เขาก็เป็น ที บี เอช ไอ วี หรือบางคน เป็นเด็กแล้วก็ติดเชื้อวัณโรค เขาก็เรียกวัณโรคเด็กนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่นะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นมากกว่านะวัยกลางๆคนก็จะเป็นมากมากไล่ลงมาจนถึงเด็กนะครับ แล้วก็เป็นวัณโรคแฝงอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นอันนี้คือเขาดูตามจุดที่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขากำหนดขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่ก็คือสามแบบที่บอกตามข้างต้นนะครับ ตอนนี้เรามาดูไดอะแกรม วัณโรคหรือเชื้อแบคทีเรีย ที บี มันเข้าไปในร่างกายเราแล้วมันทำปฏิกิริยายังไง นะครับผู้ที่เป็น นะครับแล้วเชื้อมันเริ่มทำงานแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยภูมิคุ้มกันตกเอาง่ายๆแล้วไปพูดคุยไปไอจามต่อหน้าอีกคนหนึ่งคนคนนั้นก็รับคุยกับเขาต่อหน้าเขาไอเชื้อมันฟุ้งเข้ามาเข้าไปทางโพรงจมูกแล้วก็ลงไปที่ปอด เป็นไงครับเจ้าเชื้อตัวแบคทีเรีย ที บี เนี่ยมันก็จะเจาะเข้าไปพอเจาะเข้าไปที่เนื้อเยื่อของปอดในปอดเราเนี่ยมันจะมีเม็ดเลือดขาวนะที่ชื่อว่ามาโครฟาจตัวเนี้ยมันจะประจำอยู่ที่ปอด แล้วมันจะคอยส่องดูว่าที่ปอดเราเนี่ยมีเชื้อโรคไหมไวรัส แบคทีเรียไหมมันก็จะคอยเข้าไปจับกินพร้อมกับมันก็จะส่งสัญญาณไปให้เม็ดเลือดขาวสองตัวตัวหนึ่งชื่อว่า dendritic cell แล้วก็แล้วก็ neutrophil ไอ้เจ้า dendritic cell เนี่ยล่ะมันจะเป็นเซลล์สำรวจสำรวจสำรวจพร้อมกับตัว neutrophil มันก็จะส่งสารอักเสบออกมานะไม่ว่าจะเป็น interferon gamma หรือ ที เอ็น เอฟ อัลฟานะครับมาทางเลขสองนะครับ หลังจากนั้นมันจะเกิดการอักเสบที่ปอด เมื่อเกิดการอักเสบ สารอักเสบตัวนี้แหละครับมันจะเป็นตัวส่งสัญญาณว่า ตอนนี้ ที่ปอดเนี่ยเนื้อเยื่อปอด นะครับมันมีแบคทีเรียบุกรุก นะครับมันก็เลยส่งสัญญาณไปตัวแบคทีเรียตัวนี้มันก็จะแฝงเข้าไปนะครับจมเข้าไปอยู่ใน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 เนื้อเยื่อของปอดของคนคนนั้นนะครับนะครับมันก็เข้าไปอยู่ข้างในมันก็คือเป็นเนื้อเยื่อหุ้มอยู่นะเป็นเป็นแกรนูอยู่นะครับหลังจากนั้นหลังจากนั้นมันก็จะเกิดการสั่งงานขึ้นมาจากตัวแบคทีเรียทำให้เกิดอาการไอเสมหะน้ำหนักตัวลดบ้างกินอาหารไม่ลงอันนี้คือสำหรับคนที่ เชื้อเข้าไปแล้วภูมิภูมิร่างกายมันตกเออไม่สามารถที่จะ เอาอะไรมาจัดการได้นะครับเพราะนั้นพอเกิดอาการขึ้นมาปั๊บขึ้นมาอันนี้ก็คือรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแต่บุคคลแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเนี่ยพอจะมีภูมิต้านทานช่วยเราก็จะสร้างตัว T เซลล์ขึ้นมานะครับอ่าหมายเลขหกข้างล่างนะครับพอ T เซลล์เข้ามา T เซลล์เนี่ยแหละครับ เป็นเป็นแม่เป็นแม่ของภูมิคุ้มกัน หรือเม็ดเลือดขาว T เซลล์ตัวเนี้ยมันก็จะ ส่งสัญญาณด้วยไปที่ B เซลล์ให้ B เซลล์เนี่ยส่งแอนติบอดีขึ้นมาพร้อมกับ T เซลล์จะมาช่วยกำจัดแบคทีเรีย อ่าตรงนี้แหละคือเป็นหน้าที่ของร่างกายของคนเราเพราะนั้นเราจะต้องสร้าง T เซลล์ B เซลล์ ให้มากอยู่ตลอดเวลาเพื่อไปกำจัดเชื้อแบคทีเรียนะไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียแต่ในที่นี้ มันจะเป็นแบคทีเรีย ที บี แบคทีเรียของวัณโรคเพราะนั้นตัว T เซลล์เท่านั้นที่จะเป็นตัวกำจัดมันได้เพราะนั้นเราต้องสร้างตัว T เซลล์เอาไว้เยอะๆนะครับอย่าให้มันตกนะครับ ตอนนี้เรามาดู ทางการแพทย์เขาก็มีการตรวจ และวินิจฉัย ว่า คนคนนั้นเนี่ย ติดเชื้อแบคทีเรียวัณโรคหรือเปล่าหรือเชื้อแบคทีเรีย ที บี หรือเปล่า อันดับแรกเขาจะตรวจสอบที่เซลล์ที่ผิวหนัง โดยการ เขาจะฉีดเข้าไปฉีดสารตัวนี้เข้าไป เพื่อเป็นสารที่ไปกระตุ้นนะครับดูการอักเสบนะครับเพราะว่าเชื้อวัณโรคเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ปอดอย่างที่บอกมันสามารถกระจายไปหมดเลยทั้งร่างกายกระจายไปตามต่อมน้ำเหลืองเข้าไปที่ผิวหนังได้ไปที่เซลล์ผิวหนังได้ก็จะดูการทำงานอของ เซลล์ผิวหนังว่ามันมีการอักเสบไหมหลังจากนั้นเขาฉีดไป สองสาม วันเขาก็จะมาดูนะอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะดูตรวจเลือดส่วนใหญ่จะตรวจเลือดตรวจเลือดเพื่ออะไรฮะ จะดูสารอักเสบที่เรียกว่าอินเตอร์เฟอรอนแกมมานั่นเอง เพราะนั้นในเลือดถ้ามีสารอักเสบเพิ่มขึ้นอันนี้แสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นว่าคนคนนั้นเนี่ยมีเชื้อที่ปอด มีปัญหาและเป็นเชื้อแบคทีเรียขึ้นมานะครับอันนี้คือสิ่งที่เขา ทำการตรวจการแพทย์นะครับ อ่าบางเรื่องบางทีถ้าเกิดคนที่มีปัญหามากนะครับเป็นมากเป็นเรื้อรังขึ้นมาเป็นหนักขึ้นมาเขาก็ทำการเอ็กซเรย์ว่าปอดมีปัญหาไหมปอดโดนเชื้อกินไหมปอดหายไปไหม นะบางทีเขาก็อาจจะตัดชิ้นเนื้อมาดูนะครับทดสอบดูว่าไอ้เชื้อตรงเนี้ยมันหนักไหม ถ้าเกิดมีปัญหามากอาจจะต้องผ่าตัดปอดเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใช้ยาไม่ได้แล้วนะรักษาไม่ไหวแล้วต้องใช้การผ่าตัดนะครับอันนี้คือคือสิ่งหนึ่งแต่ที่เป็นหนักก็คือพวกวัณโรคดื้อยาอย่างที่บอก ดื้อยาเนี่ยมันดื้อยามากๆเนี่ยเขาต้องทำการตรวจสอบว่า เอ๊ะคนนี้ เขาเป็นหนักไหมมันดื้อยาแล้วเขาก็ทำการตรวจสอบโดยการทดสอบว่าถ้าเป็นยาที่แรงขึ้นเข้มข้นขึ้น เขาจะมีการเอ่อตัวเชื้อตัวเนี้ยมันจะมีการไวต่อยาไหมอ่ามันหรือมันสามารถที่จะ สู้กับยาได้ไหมนะครับเพราะนั้นถ้ามันต่อต้าน ยาพื้นฐานของเขาได้ไปแล้วเนี่ยเขาต้องใส่ยาเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกที่สอง พอใส่ยาเข้าไปนะครับฉีดเข้าไปถ้ามันไวต่อยาสู้ได้ก็คือสู้ได้ต่อไปถ้าสู้ไม่ได้มันต้องรักษาไปตามอาการมีโอกาสที่เสียชีวิตได้นะครับถ้าเกิดวัณโรคนี้มันดื้อยามากๆเข้านะครับ ตอนนี้มาดูการรักษา ทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็มีการรักษาโดยการใช้ยานั่นแหละครับ อ่าเริ่มต้นก็จะเป็นยากินอย่างที่บอกนะครับ นะครับอ่าก็คือ ไอโซไนอาซิด ไอโซไนอาซิดบ้างหรือว่าไพโรซินาไมด์บ้างหรือว่าอีทา บูทอล นะครับอีเทมบูทอลตัวเนี้ยสามตัวเนี้ยมันเป็นยาพื้นฐาน สำหรับคนที่เป็นวัณโรคปอด นะครับจำเป็นต้องทานเข้าไปนะครับเพราะว่าสามตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำลายแบคทีเรีย ที บี โดยตรงเลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คืออ่าไลเฟมพินไลเฟมพินตัวนี้จะเป็นตัวยับยั้งการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเขาจะทานร่วมกันนี่คือยาพื้นฐานสี่ชนิดนะครับที่สำหรับคนที่เป็นวัณโรคปอดเขาจะเอาไปใช้แต่ถ้าเกิดมีปัญหามากๆเนี่ยเขาจะต้องใช้ยาที่หนักขึ้นอันนี้ โดยปกติ คนที่เป็นวัณโรคปอดเนี่ย จะต้องทำการรักษาอย่างต่ำหกเดือนครับ ไม่มีใครต่ำกว่าหกเดือนนะครับ ทางการแพทย์เนี่ยเขา แจ้งมาเลยนะครับ จากสถิติ คนที่เป็นวัณโรคปอด หกเดือนขึ้นไป อาการถึงจะดีขึ้น แต่จะไม่กำหนดว่าหายไม่หาย แล้วแต่ บางคนเป็นเป็นปี เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มต้นที่หกเดือนจากการรักษาแล้วดูดีขึ้นจนหายได้ นะครับ หามีมีโอกาสหายได้จากการรักษา ถ้าเกิดคนคนนั้น ในเชื้อนั้นมันไม่ดื้อยา แล้วคนนั้นดูแลตัวเองดีนะครับส่งเสริมให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ กินอาหารที่ดี กินอาหารถูกหลัก แล้วก็มีวินัยในการกินยา ก็มีโอกาสหายได้ แต่ต้องระยะ หกเดือนขึ้นไป อ่า นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับ ส่วน ผู้ที่เป็น เชื้อวัณโรคที่ดื้อ นะครับ ต่อต้าน ยาที่เป็นพื้นฐานสี่ตัวเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปต่อต้าน ไอโซเนียซิสนะครับ หรือไลฟาพิน ไลฟาพิน ต่อต้านสองตัวเนี่ยนะครับ ทั้งไอโซไนอาซิดและก็ไลฟาพิน เราจะเรียกว่าการดื้อยาหลายแขนง หลายขนานตัวเนี้ยคือเราต้องใช้ยาฉีด นะ ต้องใช้ทางเลือกที่สอง เป็นยาที่แรงขึ้นนะครับ ไม่ว่าตัว อิทูโน อีโทนามายนะครับ อีทีโอนามายนะครับ ยาตัวเนี้ยเป็นยาที่ใช้ในทางเลือกที่สอง นะครับ หรือ เอ่อ โมซิฟอกซาซิน โมซิฟอกซาซิน แล้วคือก็อีกตัวหนึ่งคืออีโวฟอกซาซิน ตัวเนี้ย จะจัดการร่วมกัน เพื่อจะต่อสู้กับตัวแบคทีเรียที่มันดื้อยานะครับ หรือไซโคซิลินนะครับ ไซโคซิลิน ตัวนี้มันจะจัดการ เพราะนั้นเขาจะฉีดเข้าไป แล้วก็ต่อสู้มันเรื่อยๆ แล้วก็เอาเอาผลมาดูว่ามันไวต่อยาไหม อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาใส่ลงไปนะครับ เพราะนั้น ผู้ที่มีปัญหาเรื่องเชื้อวัณโรคที่มันดื้อยาเนี่ย เขาบอกว่าต้องรักษาถึงสองปี นะครับ อันนี้คือทางการแพทย์ที่เขาแจ้งมา เพราะนั้น จำเป็นที่ต้อง เอ่อสู้กับมันแล้วก็ดูแลร่างกายนะครับ เพราะนั้นเอ่อมันจะดื้อยาหลายๆตัว แต่ตัวที่พื้นฐานอย่างที่บอกนะครับไอโซ ไนอาซิสนะครับ แล้วก็ตัว ควิโนโลนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ ร่างกายของคนคนนั้นเนี่ยมันเกิดการดื้อยา ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องเชื้อวัณโรคที่มันรุนแรงขึ้น เพราะนั้นยาพวกนี้มันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ บางครั้งถ้าเป็นมากๆอย่างที่บอก มันลุกลามจนมันกินที่ปอดแล้วเนี่ยทำการต้องต้องทำการผ่าตัดนะครับ ถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ยมีโอกาสที่จะลามไปทั่วร่างกายตามจุดไหนก็ได้นะครับ เชื้อแบคทีเรียนี่มันรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ ตามนี้ ตอนนี้ครับ จากการสำรวจมาทั่วโลก ทั่วโลกเลยนะครับ ผู้สูงวัย มีโอกาสที่จะติดเชื้อวัณโรค แบคทีเรียตัวนี้ได้ง่ายที่สุด เพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้สูงวัยเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ผู้สูงวัยก็คือผู้ที่ร่างกายเนี่ยจะอ่อนแอที่สุด เมื่อร่างกายอ่อนแอพอติดเชื้อเข้าไปเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดการอักเสบที่ไว ตอบสนองไว มันจะตอบสนองที่รุนแรงเฉียบพลันหรือเรื้อรังก็แล้วแต่ เพราะอะไรครับ เพราะความไม่สมดุล ของร่างกายในหลายๆเรื่อง นะครับ อย่างคนที่เครียดก็ไม่ดี มันเกิดความไม่สมดุลนะครับ หรือความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันบกพร่องไปนะครับ ความไม่สมดุลของการสร้างเซลล์ใหม่ การซ่อมแซมเซลล์ใหม่ ไอ้พวกเนี้ย แสดงว่ามันเสื่อมไป พอทุกอย่างมันไม่สมดุล หรือมันเสื่อมลงไป มันถอยหลังลงไป มีสิทธิ์ที่ผู้สูงวัยผู้นั้นจะติดเชื้อวัณโรค แบคทีเรียวัณโรคง่ายมากนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ผู้สูงวัยที่มีโรคติดตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน นะครับ โรคอ้วน โรค เอช ไอ วี หรืออีกประเภทหนึ่งก็คืออยู่ในสภาวะที่เรียกว่าทุพโภชนาการ อันนี้ ภาษาอังกฤษก็คือหมายถึงว่าเป็นผู้ที่สภาวะขาดสารอาหาร อันนี้คือก็จะทำให้ติดเชื้อได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ แสดงว่าร่างกายของเราเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นโรคพวกนี้ หรือไม่ได้ขาดสารอาหาร มันก็จะไม่ติดเชื้อที่ทันที หรืออาจจะติดแบบเป็นแฝงนะครับ ถ้าเกิดว่าภูมิเราดี เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็น โรคแทรกอยู่แล้วพวกนี้มันก็ส่งผลทำให้ติดเชื้อวัณโรคแบคทีเรียตัวนี้ได้ง่ายมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ จากการศึกษางานวิจัยมาทั่วโลก เชื้อวัณโรคเนี่ยนะครับ เจ้าแบคทีเรีย ที บี ตัวเนี้ย มันจะไปก่อกวนระบบ epigenetic นะครับ epigenetic เนี่ยมันเป็นระบบ ที่ดูแล ดี เอ็น เอ ดูแลยีนณจุดจุดนั้น แสดงว่าอย่างไรครับ แสดงว่า มันเป็นตัวควบคุม ให้ยีนหรือเซลล์ นะครับณจุดจุดนั้นน่ะทำงานได้ปกติ ถ้าระบบ epigenetic มันถอยหลังมันเสื่อมมันรวน จะทำให้ เซลล์ในจุดจุดนั้น หรืออวัยวะในจุดจุดนั้นมันเกิดการรวนทำงานผิดปกตินะมันก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ออกมาเสียหาย ในหลายๆอย่าง สมมุติ epigenetic ที่กระเพาะลำไส้ มันผิดปกติ ก็จะทำให้ระบบการย่อยการดูดซึมการขับถ่ายมันรวน คนคนนั้นก็ผิดปกติขึ้นมา ก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราไปกินอาหารอะไรขึ้นมาถึงระบบการขับถ่ายไม่ดี ถึงระบบการดูดซึมไม่ดี ทำไมถึงการย่อยไม่ดี อันนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเชื้อแบคทีเรียวัณโรค นะครับ ตัวแบคทีเรีย ที บี มันก็มีผลที่ทำให้ระบบมันรวนได้ในหลายๆจุดขึ้นมา อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นจะส่งผลให้เกิดการอักเสบณจุดๆนั้น ถ้าเป็นนานๆเป็นต่อเนื่องนะครับ ผู้สูงวัยนั้นก็เสียชีวิตได้ง่าย เพราะฉะนั้นเชื้อวัณโรค แบคทีเรียวัณโรคก็ มีโอกาสที่ทำให้ผู้ที่เป็นเสียชีวิตได้ถ้าผู้นั้นอ่อนแอไปมากๆเข้านะครับ ภาวะการแทรกซ้อนนะของยา มีผลข้างเคียง มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ ยาที่ฉีดเข้าไปเพื่อจัดการกับตัวแบคทีเรียที่มันดื้อยา นะครับอันนี้จะมีผลอย่างมากเพราะนั้นยามีผลอยู่แล้วในผลข้างเคียงแต่ ยาที่จัดการตัวเชื้อแบคทีเรีย ที บี ตัวเนี้ยมันมีผลหลายๆอย่างโดยเฉพาะที่ตับ มันส่งผลทำให้ตับ ตับอักเสบมากๆนะครับเขาเรียกว่าตับเป็นพิษถ้ามันอักเสบมากๆเนี่ยถือว่าตับเป็นพิษแล้วตับจะเสื่อม คนเราถ้าตับเสื่อมเนี่ยนะครับ ระบบในร่างกายเรามันจะรวนไปมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบปลายประสาทอักเสบได้ระบบทางเดินอาหารอย่างที่บอกนะครับจะมีอาการคลื่นไส้ปวดท้องนะไปถึงระบบผิวหนัง นะครับ ผิวหนังเป็นผื่นคันแล้วก็ ระบบอื่นๆหรืออาจจะเกิดผิวเหลืองตาเหลืองเหมือนดีซ่านแล้วก็ปัสสาวะสีเข้มอันนี้คือสิ่งที่เกิดจากยา ทั้งนั้นเลยอันนี้คือสิ่งที่เกิดจากยาเป็นเป็นผลผลลัพธ์จากยาอันนี้คือเป็นข้อมูลที่ได้มาจากยาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแสดงว่าเราเนี่ยถ้าเราป้องกันตัวเอง ไม่ให้ เป็นวัณโรคได้เนี่ยแล้วเราไม่ต้องกินยาพวกนี้ได้เนี่ยความเสี่ยง ที่จะเกิดหลายๆอย่างในร่างกาย เสียสมดุลเอ่ยจนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยก็จะไม่เกิดแต่สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ภูมิคุ้มกัน ร่างกายต้องสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาตลอดเวลาอย่าให้ภูมิคุ้มกันตก ถ้าภูมิคุ้มกันเราไม่ตกเราไปเจอคนที่ เป็น ที บี เป็นวัณโรค เขาก็จะไม่สามารถที่จะแพร่มาหาเราได้เพราะว่าเรามีเกราะป้องกันคือภูมิคุ้มกันเพราะนั้นโรค ที บี หรือโรควัณโรคนั้น เราจะเป็นไม่เป็นใครจะเป็นไม่เป็นมันขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันห้ามตกเด็ดขาด ถ้าตกปั๊บมีผลที่จะติดเชื้อทันทีโอเคไหมครับ นี่ครับ เปรียบเทียบดู ภาพนี้ระหว่างวัยชรา กับวัยรุ่น วัยชรามีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายและวัยชรามีโอกาสที่จะ เกิดการอักเสบได้ง่ายกว่าวัยรุ่น จากงานวิจัยนะครับ สรุปอีกทีหนึ่ง นะครับปัจจัยเสี่ยงของการเสียชีวิต ด้วยวัณโรค ผู้สูงวัยมีโอกาสเสี่ยงสูง ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือภูมิคุ้มกันเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นถ้าภูมิคุ้มกันตก หรือภูมิคุ้มกันเนี่ยมันพร่องไป นะครับมันพร่องไปก็มีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อวัณโรคและเสียชีวิตได้ง่ายแต่ก็มีอย่างอื่นนอกจากนั้นก็จะเป็นเป็นโรคอ้วน เป็นเบาหวาน นะครับ กินเหล้าสูบบุหรี่นะครับผลข้างเคียงจากยา เอช ไอ วี นะครับโรคเอดส์เป็นมะเร็ง นะครับมีความเครียดเครียดทุกอย่างเครียดทั้งด้านการเงินอันนี้ก็มีผลนะครับ สภาวะ ทุพโภชนาการหรือสภาวะขาดสารอาหารนะครับ อย่างที่เขาให้เข้ามาเมนู แล้วก็สภาวะของ ปอดอักเสบอยู่แล้วมีภาวะอย่างนี้มันพวกนี้มีผลที่ทำให้ติดเชื้อแบคทีเรียวัณโรค ที บี ได้ง่ายมากนะครับงั้นผู้สูงวัยจะเป็นผู้ที่ติดเชื้อง่ายที่สุดต้องระวังผู้สูงวัยให้เขา มีภูมิต้านทานที่ดีตลอดเวลาหรือ นะครับอย่าให้เขา มีโรคแทรกแล้วก็อย่าให้เขาไป ติดเชื้อจากใครเพราะฉะนั้นเวลา ไปหาใครบอกผู้สูงวัยว่า แนะนำว่าควรจะมี หน้ากากนะครับป้องกันเอาไว้ด้วยในการพูดคุยกับใครจะได้ไม่ติดเชื้อง่ายๆสำคัญนะครับเรื่องหน้ากากนะครับ
เดี๋ยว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 
อันนี้เรามาดูอีกไดอะแกรมหนึ่งอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่ง
เดี๋ยว
ที่บ่งชี้ให้ว่า คนสามารถติดเชื้อแบคทีเรียวัณโรคได้ง่ายก็คืออะไรครับก็คือความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ที่ไหนครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้กระเพาะ ของเราในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ มีจุลินทรีย์ทั่วร่างกายหมดเลยนอกจากเซลล์แล้วเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์เนี่ยถ้ามันเกิดการเสียสมดุลนะครับ นะครับก็คือเอ่อ dysbiosis ถ้ามันเกิดการเสียสมดุลเมื่อไหร่ปุ๊บ นะมีผลทำให้เราติดเชื้อง่ายเพราะว่าจุลินทรีย์ ที่อยู่ในกระเพาะลำไส้ของเราเป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาบอกมาเลยครับว่าถ้ามีปัญหาตรงนี้เขาต้องทำการบำบัด ไปที่เป้าหมายก็คือต้องไปทำให้ตัวจุลินทรีย์ตัวนี้ที่ดีนะครับหรือเราเรียกว่าไมโครไบโอม ตรงตรงระบบ กระเพาะลำไส้เนี่ยให้เติบโตขึ้นมาให้ดีขึ้นนะเพื่อไม่ให้มันเสียสมดุล ครับ นะครับอย่างอันนี้รูปนี้เขาบอกเลยว่าถ้า ระบบลำไส้เราดี ก็จะมีปัญหานะครับระบบสมดุลดีขึ้นระบบการทำงานการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่ดี ไขมันที่มันเอาไปใช้ร่างกายที่ดีระบบการทำงานที่ดี การ communicate connect ระหว่างจุลินทรีย์กับปอดที่ดีจุลินทรีย์หัวใจดีสมองดีอันนี้จะไม่เป็นแต่พอคนที่ติดเชื้อเนื่องจากปัญหาที่จุลินทรีย์ที่มันที่ดีมันน้อยลงจากในภาพเห็นไหมครับพอมันน้อยลงมันก็ทำให้เราติดเชื้อง่ายภูมิคุ้มกันตกลงไปง่ายอันนี้คือชัดเจนเพราะนั้น จุลินทรีย์จึงเป็นตัวกำหนดตัวหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันเพราะนั้นถ้าจุลินทรีย์ตกไปก็ทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกไปด้วยนะครับ